มันเห็นแต่เวียดมันไม่เห็นผมเวลาผมไปยืนอ่ะ one two three
ทำไมน้องมาโอ้ยชิบหาย จะตอดมือกูจะเนี่ยไป ทำไมน้องไม่แต่งงาน นานเท่าไหร่ จะคองสอดความเช้าให้หนาวใจมาคอยใครเล่านะ บัดเดียวก็แก้เกินการ เมื่อเหลือขึ้นคานเกยท่า ใครจะมาเมียงมองและไม้ตาในไว้จะลาย่อนยาน แต่งงานทัดน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน เดี๋ยวแต่ไปยมพมานไม่สงสารก็ขึ้นสวรรค์เลยหนอ ทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดหนอมาแต่งงานกัน แต่
ฝ่ายพี่ก้อยนะครับเพลงนี้ฝ่ายพี่ก้อย โอเค ต้องส่งให้นุชก่อนวะ
แต่งงานเถิดน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน เดี๋ยวตายไปยมพมานไม่สงสารก็ขึ้นสวรรค์เลยน้อง ทำไมน้องไม่แต่งงาน น้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกัน